ขอขอพูดครั้งสุดท้ายขอ defend ตัวเองหน่อย พี่โยหนูอะด่าพี่โยมาทุกเทปเลย แต่เทปเนี้ยหนูจะชมพี่ว่าพี่เล่นเกมเป็นจริง เข้าใจปะพี่โย
อย่าไปฟัง
ฟังใหม่
ผมจะบอกพี่ว่าพี่เล่นเกมไม่เป็น ต้องฟังผมเท่านั้น
ฟังหนูนี่ นี่จดหมายฉบับเดิมไงนาฬิกาเรือนกาวเออ
นี่แต่
คนเดิม
อีเป้ยมันดูโลก
ไม่โลกก็ฉันจะฉันจะตายฉันฉันจะพาเธอไปชนะด้วยไง
ใช่ไหมล่ะ
มึงมึงฟังนะมึงทำเสียเวลามากเขาชัดเจนมากเขาชัดเจน
นี่ไงชัดเจนแล้วเร็วโยอาบายหมด
โหวตพี่เป้ยไหมยกมือครับ
หนึ่งสองสาม
อีเป้ย
โอเค
พี่โยแบงทุเลศ และดูนะ ดู
มาพร้อม
นั่นไงสัตว์ควาย ไอ้เหี้ย กูว่าแล้ว ทะลึ่งนะไอ้เหี้ยตาทะลึ่งนะไอ้สัตว์
แป๊บนึงนะพี่โย แป๊บนึงนะ พี่พี่ควรจะรู้ตั้งนานแล้วนะ
แล้วทำไมมึงรู้กันวะ
โอ้ยเส้นเลือดกูปูดด้วยเนี่ย
อย่าเรียกเพื่อนที่โง่